สวัสดีครับกับผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์ พงศดายุนาคทองที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยแล้วก็โหงวเฮ้ง ผมก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ของผมอีกแล้วนะครับ ใน account ที่ชื่อว่าซินแสหมิง อาจารย์พงศดายุนาคทอง วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของอายุจรบนใบหน้าที่มีความสำคัญมาก นะครับ มันอยู่ในช่วงอายุเอ่อสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ช่วงสามปีนี้นะครับ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ มันมีความสำคัญหมายความว่า ช่วงสามปีนี้ถ้าคุณ นะครับ จมูกสวย ปลายจมูกสวย ปีกจมูกมีเนื้อ สามปีนี้คุณทำอะไรจะมีความสำเร็จ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ เขานับอย่างนี้ ดูนะครับ ตำแหน่ง สี่สิบแปด เขาเรียกจุ๋งเท้า จุ๋งเท้าหรือตำแหน่งหัวเรือใหญ่ จุ๋งเท้า จุ้งเท้านะฮะ สี่สิบเก้า ตำแหน่งปีกจมูกสำหรับผู้ชายให้นับข้างซ้าย เขาเรียกหลังไทย ตำแหน่ง ห้าสิบ ผู้ชายเขาให้นับข้างขวา เขาเรียกเทียงอุย จุงเท้า หลังไทย เทียงอุย เดินสามปีที่ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ในทางกลับกันถ้าเป็นผู้หญิง จุงเท้าก็อยู่ สี่สิบแปด ตรงที่เดิมตรงปลายจมูก แต่พอมา สี่สิบเก้า ปั๊บเขาให้มานับขวา สี่สิบเก้า แล้วก็ ห้าสิบ คือข้างซ้าย หมายความว่าผู้หญิงผู้ชายจะนับต่างกัน นะครับ ชายซ้ายหญิงขวาแตกต่างกัน แต่อย่างไรก็ดีถ้าเกิด สาม ปีนี้ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ นะครับ ถ้าจมูกคุณสวย ปีกจมูกคุณมีเนื้อ ปลายจมูกคุณดูแลดูแล้วมีเนื้อมีราศีที่ดี สาม ปีนี้สำเร็จรุ่งโรจน์ บางคนเหนื่อยมาแทบตายหานะฮะ ชีวิตตั้งแต่อายุ สิบห้า จนมาจนถึง สี่สิบ กว่า มันเริ่มสบายเอาตอนที่เดินเดินปลายจมูกก็มี หรือบางคนมาเจ๊งหรือหมดตัวเอาตอนที่เดินปลายจมูกคือ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ก็ ก็มี หมายความว่า สาม ปีนี้มีความสำคัญมาก คุณต้องดูแลจมูกของคุณให้ดีนะครับ ให้มัน เอ่อ เขาเรียกว่ามันดูแล้ว คือราศีของจมูกที่ดีนี่คือดูแล้วมันมีประกาย มีความเงางาม นั่นหมายถึงความสำเร็จ แต่อย่าลืมบวกไปหนึ่งปีนะครับ นับตำแหน่งโหงวเฮ้งบนใบหน้าให้บวกจากอายุจริงไปหนึ่งปี สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ถ้าปัจจุบันคุณอายุ สี่สิบเจ็ด ปีไทย ก็คือคุณ สี่สิบแปด ปีจีนนั่นเอง ดูอีกที ดูอีกทีนะครับ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ปลายจมูกตรงนี้มีความสำคัญกับโหงวเฮ้งมาก เรียกว่าตำแหน่งจุงเท้าก็คือ สี่แปด สี่เก้า เขาเรียกหลังไทย ห้าสิบ เขาเรียกเทียงอุย สาม ปีนี้ถ้าเกิดจมูกคุณสวย สาม ปีนี้คุณรุ่งโรจน์ เริ่มที่จะมีความสำเร็จในชีวิต คือบางคนความสำเร็จมันไม่แน่นอนนะฮะ บางคนมันเริ่มมาตั้งแต่ช่วงอายุก่อน สามสิบ คือพ่อแม่มีตังค์เกื้อหนุนให้มึงรวยก็มี บางคนมันมารุ่งตอนอายุ สามสิบ กว่าไปแล้ว คือเริ่มสร้างตัว บางคนมันมาเริ่มตอนอายุ สี่สิบ กว่า สี่สิบ ไปแล้ว อย่างที่ฝรั่งเขาบอกว่าอายุมันมันเอ่อเริ่มสร้างตัวตอนอายุ สี่สิบ ก็มี ฉะนั้นมันแต่ละช่วงชีวิตของคนมันไม่เหมือนกันน่ะ นะฮะ บางคนเอ่อมาเริ่มตั้งตัวช้าตอนที่ สี่สิบ กว่าเนี่ย ถ้าเจอจมูกคุณสวย คุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างสูงทีเดียว นะครับ สุดยอดไหมวิชาโหงวเฮ้งของผม <laughs> นะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไป เออตอนนี้เราอยู่ที่สำนักมังกรทองแปดนะ เป็นเอ่อสำนักงานของผมเอง ผมเป็นเจ้าสำนัก นะครับ แล้วก็ มีแขกเหรื่อมาหาผมมากมายทุกวันนะมาดูโหงวเฮ้งนะฮะ ผมเนี่ย เอ่อ วันไหนผมไม่ได้ไปดูฮวงจุ้ย ไม่ได้มีงานดูฮวงจุ้ยข้างนอก ก็จะมีแขกมานัดมาดูโหงวเฮ้งกับผมที่สำนักเนี่ยครับนะครับ ทั้งโหงวเฮ้ง ทั้งมาปรึกษาเรื่องแปลนบ้าน แล้วก็เรื่องของลายเซ็นอย่างมากทีเดียว ก็ยินดีที่ได้พบปะกับเพื่อนๆแฟนเพจที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็วันนี้ผมมา พูดถึง ใจความสำคัญเกี่ยวกับศาสตร์โหงวเฮ้งนะ เพื่อนๆลองไปดูกันให้ดีนะครับ วันนี้ขอลาท่านไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อๆไป สวัสดีครับ